ส่วนน้องขมิ้น ไปแบบไม่มีแผนครับพี่น้อง ในรอบหลายเดือนนะครับที่ได้ออกทริปเหมือนกัน
แม่น
ว่า มันเนี่ยจะออกตัว
ใจเลย
เอานั่งอีหยังนั่งอีหยังหันหน้ามาใส่กล่องกันด้วยเนี่ย
กินใจเนาะ
นั่งอีหยัง
ใจ
บ่ต้องอกบ่ต้องอก
เนี่ยวะ เกสร
เกสร
น้องเซลฟี่
ใส่คนเดียวบังนั่งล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 ง
เปียกเลยดิ
เซลฟี่
นั่งเลยบอกรถมันเป็นยังนั่งเลยบ่
เอาเซลฟี่เซลฟี่
มา
เป็นวิดีโอครับเป็นวิดีโอ
เอายังค่อยไปแคปเอาบ่
เป็นวิดีโอยกมือเลยโอ้ย ยกมือเลยผู้สาวข้างหลังนะสาวอีหยังน้องน้องกันไหนก่อน น้องนารินน้องนาริน มาพบกันสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้เขาก็อยู่ท่าเรือนครพนมนะครับเขาก็สิออกเดินทางไปยังเมืองท่าแขกนะครับเพื่อไป ยังสปป.ลาวนะครับ ก็สิเอานี่ครับของ ไปฝากไม่เท่าพร้อมครับไปเที่ยวบุญเนียนสาปันฮีครับ น้องคำพังบ่ได้มาถ่ายอยู่บ้านนะ คลิปนี้ก็ไปติดตามการเดินทางของเราเลยนะครับว่าเฮาสิพออีหยังเนี่ยเอามาน้ำไผเนี่ยมื้อนี้ อ้าว สบายดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อนร่วมทริปเราไปครับพี่น้อง
เที่ยวเล่าครับ
เที่ยวเล่าเที่ยวเล่า
ตากับไอ้วุฒิค่ะทุกคนไปกันเท่า
แก้ว
โอ้ยบันไดไหมทุกคน
เอ๊ะพี่น้อง เอาไปฝากไม่เท่านั่นเนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็ได้แบกลูกมากแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้แบกเขา
รอบนี้แบกเขารอบหน้าแบกลูกเนาะ
แบกลูกครับ ฮักลูกเพื่อนเราก็ต้องฮัก แม่เพื่อนนั่งครับพ่อแม่
เรือพึ่งเขาหรือว่าเรือกำลังสิออกวะ เรือพึ่งเขาหรือเรือกำลังสิออกนี่
เรื่องพึ่งเขา
อ๋อพึ่งเขาพึ่งเขาพึ่งเขา
บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง
ร่มเย็นเนาะ
เฮาสิไปพ้ออีหยังเนี่ยมื้อนี้เฮาสิฮอดไสบุ จะสิฮอดบ้านไหนฮี่หรือบ่ฮอดไปรุ่นเลยพี่น้อง
ทำใจนอนนานก้อนเหมือนนี้
เนาะ
ชวนนกขมิ้น
ส่วนน้องขมิ้น ไปแบบไม่มีแผนครับพี่น้อง ในรอบหลายเดือนนะครับที่ได้ออกทริปเหมือนกัน
แม่น
ว่า มันเนี่ยจะออกตัว
เดินก่อนเลยเดินก่อนเลย
น้ำโขงแห้งทุกคน
ผู้โดยสารจากสปป.ลาวก็ ขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนเฮาก็สิไปเมืองท่าแขกนะครับ เมืองท่าแขก ผู้โดยสารก็มีทั้ง คนไทยและคนลาวนะครับนี่ มาหาหมอเนี่ยมาเที่ยวเนี่ยนะครับ
คิวเลยได้เนาะ ใส่เสื้อกีฬาพอ หมวกกันสิบ่ใส่เหมือนคนอื่นถือหมวกกันน็อกไปทุกคน
คือให้ทุกคนแต่ว่าเจ้าของมา
เจ้าของมาใส่
บ่ใส่
มาวุฒ
หมวกกันน็อกต้องเอาจากบ้านไปทุกคน เราอินดี
นี่
อินดี
จริงเกือบแตะไอ้มันขาด
เกือบได้ค่ะ
เกือบแตะไอ้มันขาด
ถุงมือเอามาอยู่บ่
ตั้งดาวไอ้มันแตะขาดบ่มีบ่
บ่มีหยังเลยโอ้ยหอนได้บาทนี่
สีทนได้สีทนได้ว่าเป็นหยัง
สู้ชีวิต
สีทนได้
สู่เขาเขามันแรงมาก
มาทั้งมันแรง
ไปล่ำไหนไอ้ ไปล่ำบุญบ่อ๋อเฮาก็ลงนี่กะขามนี่คือเก่า อ๋อกะลง เออลงก่อน ลงก่อนก็ได้
ไปลงก่อน
อืม ไป
รอก่อนก็ได้ เดี๋ยวของเรา
ไปเฮาลงเรือลำนี้
รอก่อนครับผมขวางทางผู้โดยสารขึ้น นั่งรอตรงนี้ก่อนครับ
เอา
โอ้ ความแข็งแกร่งของเคยเล่า เป็นยังไง มันได้มุมเดียวกันเลย ไปไปทุกคน โอ้ย ขึ้นบันไดเขาพระสุเมรุเด้อบาทนี่
เรื่องปกติ
เรื่องปกติ สู่เขาบ้านเฮามันแรง
มากำลังลำพังกับแบกกระเป๋าที่กัน
อ๋อ
กระเป๋า 20 โล
20 โล โอ้ เงยหรือยังไอ้วุฒ
ขึ้นทางขวา ขึ้นทางขวา
ขึ้นทางขวาเด้อจ้า
ขวาแปลว่าสะพานนะ
อ๋อ
นี่ก็มีบักขามหวาน
เฮาบ่ลืมหยังนะ
บ่ลืมเนาะ ว้าทุกคน แก้วตาเมื่อยแล้วตอนนี้ โอ้ นอกจากเฮาสิแบกกระสอบข้าวขึ้นมาเทิงด่านแล้วเฮาสิต้องแบกกระสอบข้าวไปเซารถมอไซค์เลยทุกคนเลย ไม่ธรรมดาเด้ เมื่อยแล้วตอนนี้ โอ้ อึบอึบ อ่ะเดี๋ยวแก้วตาสิแพนกล่องให้เบิ่งเนาะ
เฮ้ยระวังรถยังทางพี่ อ๋อนี่เดีเจ้าของร้านเพิ่น
นี่ล่ะ
นี่ละ
ฝรั่ง
พูดคนขับนี่เราเป็น
เจ้าของไหน
คนลาวเจ้าของร้านขาย
อ๋ออ๋อร้านนี่บ่
ใจว่าให้ฟังแม่นผู้เมียเราเป็นคนไทย
อ๋อ อ๋อ
ทักทายเรากัน
ตกใจ
ทักทายเรากัน
อันรู้จักแล้วสิ
แม่น
อ๋อ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ไม่เห็นพอดี
ไม่เห็นว่าดี
แม่เดีแม่ไปทางไหนว้า
อ๋อมาเปิดห้านบ่
จ้า
อ๋อเปิดจะเว้นได้
กำลังเตรียมของช่วงเนี้ย
เนี่ยว่ะ
เดี๋ยวมื้อหลังจังสิได้แวะดอก
ร้านบ่จอกเนาะ
จ้า
บ่แม่นร้านขายร้านกุ๊กตุ๋ย
ร้านไหน อ๋อกุ๊กตุ้ยหนูเคยไปถ่ายคลิปอยู่
เอ อ
จ้าจ้า
อ๋อที่ว่าเป็นคนสกลเนี่ยเคยไปเห็นงานอยู่สกลอย่างนั้นบ่อ๋อแม่นแม่นแม่นนะ
แม่น เดี๋ยวเดินทางก่อนครับเดินทางก่อนไปทางไกลอยู่เดี๋ยวมือกลับมาจะสิมาแวะ
จะต้องการแทนแห้ง
รถเด้อมารถ
อ๋อหนาวงามงามแล้วหนาวนะ
งามงามมา
งามแม่
พูดแล้วขายผัดไทยอยู่ทั้งในหมดละ
เดี๋ยว
ผมกลับมาอุดหนุนเป็นประจำนะครับ
โอ้
ฟังทั้งคุณที่เปลี่ยนเมือง นครพนม
แดด
เป็นไง
นี่เด้เข้ามา มาห้องมานั่งกับสาวแมงสีเนาะร้านนี้เนาะ
เออ เป็นไงแกตา
ฮะ
เป็นจังได
โอ้แดดค่ะตายแดดแล้วตอนนี้เหี่ยวเลยนี่แดดบ่ายสองค่ะทุกคนนี่บ่ายสองนี่คือล่านี่
ลอง เบิ่ง
ลองเบิ่งเดี๋ยว
ลองเบิงจะแล้วสิเป็นลม ย่างเอาเฮามันเลื่อนนักสู้
ไอ้เฮายังเดินทางอีกไกล แม่น
เลือดนักสู้เลือดข้าวเหนียว
แมน
บ้านเฮามันฮ้อนกว่านี้
กินให้คุ้มข้าวเหนียว
เย็นเนาะ
แต่ว่ามันห่อนอยู่แต่มันยังมีลมนะ
แม่น
ยังมีลม ร้อน อัน
ไปทางสำล้อไป
โอ้ยสิฮอดแล้ว
อ๋อใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วใกล้ฮอดแล้ว
สิฮอดแล้ว อยากใส่อยู่แต่สิฮอดแล้ว
อ๋อ สู้ๆพี่น้อง โอ้
อันนี้วัดนาโบ นาโบนี่เป็นภาษาผู้ไทย ก็คือ ท่าน อยู่ได้ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรม เลอโบตอง อ่านถูกวันนี้ โรงแรมแบบหรูหรา ไฮโซมากนะคะแพงพอ ไปสิฮอดแล้วจ้าอยากเช่ารถมอเตอร์ไซค์
อ่า
โอ้ ร้านมีไซ
อันนี้ใส่เด้อ
มีใส่เศร้ารถจักร
มีไส้
เมื่อกี้หนูก็บอกคนไทยมาประมาณ2-3 มื้อที่แล้วบ่รู้ว่าเขาได้มาบ่แต่เห็นเอารถไปอยู่เด้ บอกมาให้มาเช่ารถร้านนี้ล่ะ
มันคือแข็งจ้ะ
ไม่
มันลุกออกเหรอ
มีรถ
ที่เหนื่อยนะเจ๊
300 คันค่ะร้านนี้
มันคนละอย่าง
แกตาโทรมาจองไว้แล้วแม่นบ่
แม่นหนูโทรมาจอง
โอ้ดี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 
บางงานเขาสิบ่ทันรถ
นะครับคุณนำทางเฮาน้องแก้วตา
ครับ
รถเพิ่นหลาย
แก้วตา
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่หลังเฮาก็จะได้มาอุดหนุนประจำ
ยังกำหนดมือบ่ได้ไปเรื่อย
แม่น
ใช่
อันนี้อ่อนเนาะ
ๆอ่อนกินกล้วยเดี๋ยววันนี้
เติมพลังก่อน
ทักทายฝรั่งด้วยเป็นภาษาลาวด้วย
โอ้ยสบายดี
ส่งแบบนี้เลยส่งกันง่ายๆเลย
เนี่ยเพิ่งจะ มาเซารถนะครับเนี่ย ไป
เจ้ามาจะใส่ เจ้า
ทางลงไปท่าฝรั่งนะครับ เกี่ยวตาเพิ่นจะว่าไปบ้านท่าโทษว่าซั่น มาไกลจากท่าฝรั่งนะครับ ท่าฝรั่งผมก็ เคยมาแล้วนะครับ เป็น สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ที่บรรยากาศสวยงามนะครับ ผู้ใดมาเที่ยวเล่าอยู่ท่าแขกนะครับก็แนะนำ สถานที่แห่งนี้นะครับท่าฝรั่งแต่แก้วตาที่ท่าไปเลย ก่อนนะครับ โอ้ย พอเอ้ยมาขี่รถอยู่แล้ว ไงคุบ ตอนนี้เขาก็ถึงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านท่าบ้านโทษนะครับ นี่โอ้บรรยากาศสวยงามครับพี่น้อง นะ แต่ผมสีขามไปทั้งคุณ มาวนไปกวนผมแล้ว มันอยู่ฟังโอ้บรรยากาศ ดีครับพี่น้อง เห็นทอดตัวปลาได้คุณนะ ไปรุ่นหนุ่มสาวมันก็อยู่คุณ มาวนมันหอดก้อนผมแล้ว <laughs> โอ้ชาวบ้านมันก็มาซักผ้าครับพี่น้องยามมื้อแลง <laughs> วัยรุ่นหนุ่มสาวก็ มาเล่นนะครับ มาเล่นน้ำเย็น โอ้ซักผ้าบ่ยังไง
โอ้ย
ซักผ้านะครับนี่
มาวันเสาร์วันอาทิตย์ละหลาย
เห็นบ่
แม่น
มาบ่ถึกมือเนาะ
แม่นเสาร์วันอาทิตย์หลายคน ร้านขายเครื่องก็เต็มเบิดนี่
เสาร์อาทิตย์
อืม
โอ้เสาร์อาทิตย์ร้านขายเครื่องเต็มเบิดนะครับร้านขายเครื่องขายของ
เอออันนี้ก็ฮ้านแม่นี่แหละ
อยู่นี่วะ
แม่นเบิดนี่ วันเสาร์อาทิตย์แม่ลง
ขายหยังเหรอ ขายอันใด
ขายเครื่อง
ขายตำขายตำบ่
เออขายตำขายครบเบิดขายปิ้งปูปิ้งปลา
โอ้ต้องมาเสาร์อาทิตย์นะครับพ่อ
เสาร์อาทิตย์ละหลาย
เอามาว่าถือวันหยุดนะครับ
อืม
ไอ้ไปเดี๋ยวไอ้ใส่เกือบก่อน
เอา เนี่ย
พาผู้สาวไปกินน้ำก่อน
โอ้บ่าววดสิพาผู้สาว
มาแม่
ได้แล้ว
เอามาสิพาไปกินน้ำเนี่ย
นี่ครับบ่าววดน้องยังก่อนนี่
น้องยังบุน้องนรินทร์
นะเสื้อน้องไหนก่อน
น้องนรินทร์มุกดาหารเพิ่นว่าเพลงมนต์แคน
โอ้ยเพิ่นอาย เรียนอยู่มศใด เรียนอยู่มศใด
มาสองหัวหน้า
มศหัวหน้านะครับ
น่าอยู่ฟังไหนล่ะ
จักข่อยก็บ่รู้เพื่อน
บะ
โอ้บรรยากาศดีเนาะ
อิหยังก่อนนั่งนี่กับนั่งอิหยังก่อนไอ้เรื่องคือเพิ่นว่าสิไปห้องเพิ่น ฮะ พี่น้องอิหยังก่อน
เอ๊ะมันมีคนอยู่แถวนี้มันขึ้นไปดูไปกับเจ้ามันมีคนอยู่
ยังหลาย
สองพันสามโอ้
เนี่ย
ย
เสียงอิหยังเมื่อกี้
ฮะ
ฮะผู้สาวตดบ่ เสียงอิหยังสั่น
เดี๋ยว
ใจเลย
เอานั่งอิหยังนั่งอิหยังหันหน้ามาใส่กล่องกันด้วยเนี่ย
กินไก่เนาะ
นั่งอิหยัง
ใจเลย
บ่ต้องอกบ่ต้องอก
ไหนวะ
ไม่กู
เกสร
เกสร แต่คนใดเกสร
เขียว
เสือเขียวอันเสือขาวเด้
เสือขาวเสือเอา
ฮะ
เสืออ้
อ้ำ
อ้ำพัชรา
อ้ำพัชราภานะ
มาใหม่เป็นคนน่ะ
แม่บ่รู้เลย
ครั้งแรกว่าสั้น
คนไม่เข้มมัน
แม่บ่รู้ว่าบ่ไปโรงเรียนมาสั่น
อ๋อถึงว่าเพิ่นบ่อยาก
บ่เคยได้เลย ถามเพิ่นแล้ว
เป็นตายานแน่
นี่ครับนัก ท่องเที่ยวก็มาอีกแล้ว
โอ้แม่
ว่า
เดี๋ยวจะ
โอ้แม่มา
แม่น
โอ้แม่
โอ้ ยังมื้อแรกก็มีคนมาเนาะ
เด็ดแบบนี้
ไม่ใช่ผมนะ
มันค่ำแล้วเขาจะเอามือมาถึงกองถึงมืออยู่บ่คือมาที่ตะกองแค่
คนดังเลยคนดัง
ดังฮัก
คนดัง
คนดังครับ
คนดังดังไฟ
ดังเกิน
พาพวกเขาเดินทางเขามีหม่องไปอีกหลายหม่องสิพากันไปกันเด้อเดินทางก่อน
เอา
ไปเบิ่งเจ้าของเด้อเอาบ๊ายบายให้
เด้อ
บ๊ายบายให้กล้องเนี่ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ่หันมาเบิ่งก่อนเกี่ยวกับผม เป็นคือไอครับเนี่ย
ครับ
ไปครับของป่าของพ่อ
ไป
ขอบใจขอบใจ
อย่าลืมขอไปเบิ่งซองเด้ออดีออกไปลอกกัน
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เดี๋ยวเข้าใจเดินทางปลอดภัยเด้อ
ไปไป
ช่องไหนไหนก่อน
ตะเวนตะเวน
ไม่เคยเห็นวะ
ไป
เคยเห็นกูคลิปกู
เห็นทุกคลิป เห็นช่องใดเห็นช่องใด
เป็นตัวยงมาฉันนะ
โอ้ ไป
ออกไปเลาะกันกับตะเวนอันเอ้ยผู้หญิง
ตะวัน
ตะเวน
ตะวัน
ตะเวนตะเวน ช่องนั้นแก้วตาพาเลาะ
ไปแก้วตาเพิ่นสาวแก้วตาเพิ่นเฮ็ดหยังบ่พุ่นน่ะ โอ้นักท่องเที่ยวก็มาอีกครับ เนี่ยเหมือนแรง โอ้เย็นเนาะ
ขันมาช่วงนี้ว่าได้เสียค่าเขาแม่นบ่
บ่รู้ได้
แต่ว่าหน้านั้นได้เสียบ่ปีใหม่ได้เสียบ่ครับ
มีไม่ได้เสียบ่
น่าจะได้เสียค่าตู้
เสาร์อาทิตย์ตีเสาร์อาทิตย์เนาะ
เอ้าค่ารถเนาะ
มามานั่งกินข้าวแล้วกันพวกเจ้ามาแต่สาย
โอ้ยดีเลยท่านได้กินมาแต่
โอ้คืออะไรเดี๋ยว
มาครับตามมาพุ่ง
ไปใส่อะไรกินเขาก็เขาเดี๋ยว
ฮะ
ตู้เอาตู้ใจ เอาว่างนี่
โอ้
กงเบ่งมาละอันนี้มาแต่สายแม่
ผมดีได้เดินทางต่อ
คำม่วนนี่แหละแล้วเมืองไหน อย่าง เมืองท่าแขกนะเนาะถามกันก่อนเมืองอย่างเขาแขกขมวนอ๋อท่าแขก
พอดีเลย
มาจากนครพนมโอ้ยนครพนมไกลๆหนึ่งโอ้ยไกลอยู่เด้ไกลอยู่เด้
เอาไว้
มากินข้าวน้ำกัน บ้านพี่เมืองน้อง
เออ
ตำบักหุ่งมานี่ตำบักหุ่ง
อ่ะขอบใจหลายผมสิเดินทางต่อล่ะ
เอาไปต่อไปต่อกระติกหน่ะกระติก
เอากินกินกิน
มีน้ำก้อนมีอย่างไร
น้ำก้อน
มามาแม่นมีแนวแซ่บๆบ่ได้นะบ่กินเบียร์เลยไอ้ อันนี้กล้วยเป็น
เนี่ย
คอยนึกว่าเจ้ามาสักผ้าเล็ก
สาวแก้วตาว่าบ่กินเบียร์เนี่ยนี่ในกินผัดละ
สิกินบ่สิเลี้ยงนี่นี่ สิกินบ่สิเลี้ยงบัดถ้าหน้าค่อยไปนครพนมเจ้าเลี้ยงได้
ได้
ได้
แก้วตา ถึงที่พักบ่หมดเนี่ย
โอ้ยบ่หนาวหอดใส่เลยทุกคน
เด้เอาแพงมาเปิดมา
โอ้ยหุ่นเขาหยิบลำโพงมาก
ปาดเถอะพี่
ซาเตรียมสุดลอยน้ำ
ต้องพี่น้อง พี่น้องอยู่ประเทศลาวเพิ่นก็มักม่วนคือกันได้พี่น้องพุ่นน่ะ
เอาพอเบียร์สองขวดเนาะเอาเบียร์มาสิเย็นทับพี่ทับน้องเลย
ดีใจดิ
เลิกเวียกเลิกงานมาเพิ่นเอาตู้มาเปิดรถครับพี่น้องเนี่ย
เอาเบียร์มาสองขวดเด้อ
ฟ้าไอ้บุตร อันเอื้อยเพื่อนว่า อยากให้
เตรียมมา
ผูกแขนเอาพี่เอาน้อง
โอ้
สักขวดเพื่อนว่า
เออ
โอ้ยคุณน่ะ
บ้านพี่เมืองน้องสิยานอีกอ้าวอันไหนนี่ก็มีเดี๋ยวอันนี้เลยจ้า
ถึงใจไอ้บุตรแล้ว
มามาเนี่ยนะ
อ๋อเพื่อนว่าอยากปองสองปองอ่ะ
สองฟองจิบกินกันก็เป็นอย่างไรค่อยเขาบ่ได้กินเบียร์
ว่าจังซี่
บ่ได้กินเบียร์แต่
มักม่วนเนาะ มากินกับม่วนได้
โอ้ยสิเป็นยัง
อันเราใส่กิบหัวเรางามทุกคน
อันนี้เริ่มขอไปเบิ่งเจ้าของ
ค่ะ
มันเป็นกิ๊บอย่างเดียว
กิ๊บ
คันติดอันเดียวเขาจะเอิ้นว่ากิบค่ะหลายอันเขาจะเอิ้นว่า
ว่าสิไปสิได้ไปง่ายบ่บัดนี้ คิดล่มเหรอพี่น้องวันนี้
โอ้ยผู้สาวมาเลยลายเฮลดิ
พวกน่ะ ผู้สาวเมืองท่าแขกนะครับ
แม่น
ทั้งผู้สาวเก่าทั้งผู้สาวใหม่
แกะนั่นเนี่ยจะไปทากินเยอะ
โอ้ยไม่ว่าจะขึ้นอยู่ดิ
มานี่นั่น
เอามา
จี้มันก็ถึง
เอ้า
นี่
ใจให้แล้ววันนี้
มามามา
นำใจอันเพื่อนอันพี่น้องทางอันสปปลาวทุกคนไม่ได้หูจักกันได้เลย
รู้จักกัน
นครพนมอันนั้นไปดูอยู่
ไปดู
เอาเพชรเล่าไว้ในแก้วตาให้
ได้ขอเฟซขอเบอร์ติดต่อเนาะ
ถ้าได้พยายาม
อันซิม อันซิมด้วย
เอาเฟซให้กระเจ้า
ซิมดู
พยายามพวกผมก็ได้พวกผมอยู่อุดรเหมือนนี้
แม่นบอก
อุดร
อันนี้เพิ่นอยู่นครพนมเหมือนนี้ผมอยู่อุดร
โอ้ยมาเรามาถามหาเลยเจ้าของเฟซคอยเลยเจ้านำเฟซคอยเลย
นำเลยบอกเป็นตายานเลยเจ้าอยู่ใส่คนที่นำไปแบบนี้
นี่กินข้าวกันนี่
มามาจะคน
นี่แหละอันนี้เอาปูแล้วกันนั่งเลยอันนี้ดึงไป
เก่ามวนค่ะทุกคน
นะ
พ่อก็เลยซิมกล้วยสาบ
อันนี้กับอันมาแล้วกับไปแม่กินเนี่ย
น้องเสื้อพี่หักแข้ง
บังนั่งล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 ง
เปียกเลยดิ
เสื้อพี่หักแข้ง
รถมาเป็นยัง
นั่นเลยบ่
เอาเสื้อพี่เสื้อพี่เป็นวิดีโอครับเป็นวิดีโอ
เอายังค่อยไปแคบเอาบ่
เป็นวิดีโอยกมือเลยโอ้ยยกมือเลยผู้สาวข้างหลังนะสาวอีหยังน้องน้องกันไหนก่อนน้องนาลินน้องนาลินอ่ะ มาพบกันโดยบังเอิญนะครับพี่น้อง
บังเอิญ
พี่เพิ่นก็มี อิหยังก็
เนี่ยอยู่เนี่ยกินแคมปิ้ง
ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเขาสิมาแวะเพิ่นไหมพวกผมสิเดินทางยังไง
ขอ contact กันไว้แล้วแต่ว่าเขาไปโต
เดี๋ยวขากลับคุณละ
เอาขนมไปกินไหม
โอ้บ่ครับ
เอาเลยแม่เอาเลยแม่ขอบใจเลยล่ะ
แม่ว่างั้นเอิ้นเอื้อยอยู่บัดนี้คือเอิ้นแม่บัดเนี่ย
เอาก็แม่เฒ่าเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
เอาไปไหมเอาไปกินไหมโอ้ยอันเกรงใจ
โอ้ยไปเลย
พูดละหน่วยกับพ่อพ่อบ่เสียน้ำใจเนาะพูดละหน่วยกับพ่อครับ
โอ้ยเราเอาเหลือกหน่วยใหญ่ให้เลย
พูดละหน่วยพ่อบ่เสียน้ำใจ
ขอบใจด้วยแม่เด้อ
ผมเอาหน่วยหน่อย
ใหญ่สุด
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบใจบ๊ายบาย
ไปแล้วเด้อ
นี่ครับพี่น้องโอ้ คนไทยคนลาวฮักแข้งกันครับ
ก็จริงว่าเปียกเปียกเครื่องโตแล้วตอนนี้
ไปครับ
ไปทุกคน อันนี้คือแวะ
จากคณะ
แวะมาเบิ่ง
บาววุฒิก็ว่ามาหม่องเลิกแท้บาววุฒินี่นะ
เดินทาง
เอามา เราเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันไหน
ตะเวน
มาแต่ไสวัยรุ่น มาแต่บ้านใด
บ้านนั้นคนที่
โอ้ มาออกเดทบ่ นี่ครับผู้สาวผู้บ่าวมาออกเดท ไป เดินทางต่อ
เปียกหมดเนาะ
มิตรภาพอยู่นำ อยู่ทุกเส้นทางนะครับ มิตรภาพ บรรยากาศดีดีวะนะพี่น้อง ไปเฮาเดินทางต่อ ไปครับพี่น้อง เดินทางต่อ ไปกันเด้อวันนี้ บ๊ายบาย เดินทางต่อครับ เฮาก็สิเดินทางไปยังเมืองมหาไชก่อนนะครับ เมืองมหาไชนะ ก็สิถ่ายบรรยากาศสองฝั่งข้างทางให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งนะครับ ไปทางนี้ได้อยู่บ่ นาเทศกาลปีใหม่นาสิคนสิหลายนะครับพี่น้อง นะครับ เส้นทางคึกคักในจักหน่อย ห้วย โอ้ ผมมาผิดทางแล้วเนี่ย ผมมาผิดทางแล้ว <laughs> โอ้ อันนี้ทางเข้าบ้านนะครับ ต้องออกไปเส้นพุ้น ทางเข้ามาบ้าน หลงทางครับพี่น้อง